โจทย์บอกมานะครับว่าถ้า z เป็นจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งวงเล็บ1บวก i คูณกับวงเล็บสังยุคของ z บวก1มีค่าเท่ากับลบ1สิ่งที่โจทย์ถามนะครับก็คือแล้วส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อน z คูณกับวงเล็บ z ลบ z สังยุคทั้งหมดกำลัง15เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ น้องครับน้องจะหาสิ่งที่โจทย์ถามได้เนี่ยน้องต้องรู้ค่า z ก่อนนะครับ น้องมาหาค่า z จากสมการนี้กัน การแก้สมการนะครับน้องก็เหมือนกับการถอดเสื้อผ้า ก็คือให้น้องทำจากข้างนอกสุดก่อน ดังนั้นน้องย้ายวงเล็บ1บวก i เนี่ยลงมาหารฝั่งนี้นะครับ ต่อมานะครับน้องไม่ควรให้ตัวส่วนติด i น้องก็เอาสังยุคของมันเนี่ยคูณทั้งส่วนทั้งเศษเลยครับ สังยุคของ1บวก i ก็คือ 1 ข้างหน้า i เครื่องหมายตรงข้ามจากบวกก็เป็นลบ เป็นลบ i 1ลบ i คูณส่วนน้องก็ต้องคูณเศษด้วยนะครับ และจากความรู้พื้นฐานนะครับ a บวก bi คูณกับ a ลบ bi สังยุคคูณกันจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสอง ดังนั้นค่านี้1บวก i คูณกับ1ลบ i ก็จะมีค่าเท่ากับ1กำลังสองบวกด้วย1กำลังสอง1กำลังสองได้1 1กำลังสองได้1 1บวก1ได้2ตัวส่วนก็จะมีค่าเป็น2นะครับ ต่อมานะครับน้องเอาลบ1ส่วน2เนี่ยเข้ามาคูณแจกแจงเลยลบ1ส่วน2คูณ1ได้ลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2คูณลบ i ลบคูณลบได้บวกน้องก็จะได้เป็นบวก1ส่วน2 i นะครับ และสังยุคของค่านี้มีค่าเท่ากับค่านี้ น้องเอาสังยุคตรงนี้ออก เครื่องหมายข้างหน้า i ตรงนี้ก็ต้องตรงข้ามกันนะครับ จากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบ บวก1ข้างนี้น้องย้ายมาข้างนี้ก็จะเป็นลบ1ลบ1ก็คือลบ2ส่วน2ลบ1ลบ2น้องก็จะได้ลบ3ดังนั้นน้องก็จะได้ค่า z มาแล้วนะครับก็คือลบ3ส่วน2ลบ1ส่วน2 i ต่อมานะครับน้องเอาลบ3ส่วน2ลบ1ส่วน2 i เนี่ยมาแทนค่า z ตรงนี้เลยครับ น้องก็จะได้เป็นลบ3ส่วน2ลบ1ส่วน2 i คูณกับวงเล็บลบ3ส่วน2ลบ1ส่วน2 i ลบกับ สังยุคของลบ3ส่วน2ลบ1ส่วน2 i ทั้งหมดนี้ กำลัง15สังยุคของค่านี้น้องก็เปลี่ยนเครื่องหมายข้างหน้า i เป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะครับจากลบก็เปลี่ยนเป็นบวก ข้างหน้าวงเล็บมีค่าเป็นลบน้องเปิดวงเล็บตรงนี้ จากเครื่องหมายลบก็เปลี่ยนเป็นบวกนะครับ จากเครื่องหมายบวกก็เปลี่ยนเป็นลบ ลบ3ส่วน2กับบวก3ส่วน2ก็จะได้0นะครับลบ1ลบ1น้องก็จะได้ลบ2ลบ2ส่วน2ก็คือลบ1น้องก็จะได้เป็นลบ 1i นะครับลบ1กับ i คูณกันอยู่น้องสามารถเอากำลัง15เนี่ยเข้ามาแจงได้ น้องก็จะได้เป็นลบ1กำลัง15คูณกับ i กำลัง15นะครับลบ1กำลัง15ลบ1กำลังเลขคี่น้องก็ต้องได้ลบ1แล้ว i กำลัง15เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานตามนี้นะครับ i กำลัง1มีค่าเท่ากับ i i กำลัง2มีค่าเท่ากับลบ1 i กำลัง3ก็คือ i กำลัง1คูณกับ i กำลัง2 i คูณลบ1ก็จะได้ลบ i i กำลัง4ก็คือ i กำลัง2คูณกับ i กำลัง2ลบ1คูณกับลบ1น้องก็จะได้บวก1แล้ว i กำลัง15มีค่าเป็นเท่าไหร่น้องก็ทำได้ดังนี้นะครับ ให้น้องเอา4นะครับมาหาร15ดู4 3 12 15ลบ12ได้3ดังนั้นเศษก็คือ3นะครับ ดังนั้น i กำลัง15ก็จะมีค่าเท่ากับ i กำลัง3ก็คือมีค่าเป็นลบ i นะครับ i กำลัง15ตรงนี้น้องก็แทนด้วยลบ i เลยลบ1คูณลบ i ลบคูณลบได้บวกน้องก็จะได้ i นะครับ ต่อมานะครับ น้องก็เอา i เนี่ยเข้ามาคูณแจกแจงเลย น้องก็จะได้เป็นลบ3ส่วน2 i i คูณ i ได้ต้องรู้นะครับ ได้ลบ1ลบ1คูณลบ1ส่วน2น้องก็จะได้บวก1ส่วน2นะครับลบ3ส่วน2 i บวก1ส่วน2น้องจะเขียนได้เป็น1ส่วน2ลบ3ส่วน2 i สิ่งที่โจทย์ถามก็คือส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อนนี้ ซึ่งส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อนนี้ก็คือส่วนที่ไม่มี i ติดอยู่นะครับ ก็คือส่วนนี้ ส่วนจริงของจำนวนเชิงซ้อนนี้จึงมีค่าเป็น1ส่วน2 1ส่วน2ก็จะตรงกับตัวเลือกที่4ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ4โอเคนะครับ